โอ้เหม็นกึบเลยว่ะ เหม็นปวดหัวเลย
เหม็นอยู่เหรอ
เหม็น
ก็เหม็นดิมึงอุดผิดรู
พูดยังไงอ่ะ
เออ ในนั้นเนี่ยมันก็ช่วยลดได้บ้าง
เจ้าคนไหนยังไม่เคยเห็นหน้าตาเนี่ยเจ้า
เอ้ย
เจ้าเอ้ย เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
พบกันแล้วครับ
ไอ้กูคิดที่กูทำนะเมื่อกี้
มึงทำไปแล้วแหละเพื่อนเอ้ย
ทำแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหกูแยกไม่ออกเลยระหว่างคิดกับทำอะ
ได้ได้ได้
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ก็ใส่ชุดนักศึกษาไม่ได้เลยเนี่ยกูเนี่ย
อ๋อแสดงว่าแพ้คนในเครื่องแบบ
ใช่
พวกนักศึกษา
เออชอบมากเลยนะ
เออ
เจ้า พี่ให้เรียกมาขึ้นบ้านจ้ะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะขึ้นบ้านก่อนจ้ะ
ชื่ออะไร
ชื่อนกกระปูดจ้ะ
ไม่ต้องหนีพี่เราพี่ไม่ทำอะไรอย่าไปไหนนะ
จ้ะเจ้ามึงอย่าปีนกูจ้ะ
เดี๋ยวมึงหนีพี่
โอ้จ้ะขึ้นบ้านก่อนจ้ะเจ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนกกระปูด
นกกระปูด
โอ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ฮะ
โหนี่มึงแหมจู่โจมเข้าอย่างเดียวเลย
แล้วเมื่อกี้กูทำไปแล้วนะ
เอ้ามึงไม่รู้ตัวหรือไง
ว่ากูคิดที่กูทำกูไม่รู้เลย
โอ้ยแหมสมองนี่ ใครอ่ะเจ้าอ่ะเจ้าที่ไหนก็ไม่ดูเลยแต่ละรูปมันเจ้าที่ไหนเล่าไอ้นี่มันขี้ข้า
โอ้
นี่ มึงก็แอบแฝงนี่ไม่ได้ตายแล้วไปไปเหลือองค์
ไม่ใช่เหรอพี่
อีกองค์หนึ่งไม่ใช่
อ๋อได้จ้ะ
ดูลักษณะการเป็นเจ้าเนี่ยเขาต้องสง่า
อ๋อ
เออไป แฝงตลอด
เราต้องคนที่สง่างามนะ เจ้าปะจ๊ะ
ไม่มีทุนเป็นได้ไหม
ไม่ใช่แต่เจ้า
อ๋อไอ้นี่เป็นใครเนี่ย
เป็นน้องพี่นกแก้วจ้ะ
เป็นน้องพี่นกแก้ว
จ้ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนกกระจิบจ้ะ
ชื่อนกกระจิบ
จ้ะ
เป็นน้องสาวแท้ๆเลย
จ้ะ
ถามจริงว่ามีผัวยัง
ยังจ้ะ
ยังเลยเหรอจ๊ะ
เอาอีกแล้ว
เออ
มาชวนกูเข้ามา
พี่ใช่ไหมอะ
โอ้จิบมันใช่ที่ไหนเล่า
อ้าว
ไอ้นี่มันไอ้นกขมิ้น
แล้วนะพี่
โอ้โหนี่รูปร่างนี่สง่าเนี่ย ไม่ต้องแล้วพอนั่งลงสาริกา
ว่าไงจ๊ะ
มานี่มานี่
ว่าไง
โอ้โหนี่สองคนนี้ไม่ได้เรื่องเลยไปพาใครเข้ามาไม่รู้ พระองค์ท่านอยู่ข้างนอกเหลือองค์เดียวแล้วไปต้อนรับเข้าบ้านทีแล้วก็เอาน้ำให้ตัวเสวยก่อน
ได้จ้ะ
นะไป
เหลือคนเดียวแล้วแน่นะ
อยู่หน้าบ้านเลยสง่าเลยอยู่หน้า
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเจ้าเลย ตื่นเต้นจัง
คุยใคร
บ่นทำ
นี่กาคุยใครอ่ะ
เหม็นเลยทั้งหมูทั้งไข่ไม่น่ามาเลยพี่แตงอ่อนไปไหนก็ไม่รู้
เจ้าจ๋า
ปล่อยให้เหม็นอยู่คนเดียวมันมาเหม็นเป็นเพื่อนกันเลยพี่
เจ้าดื่มน้ำหน่อยนะ เดินทางมาเหนื่อยๆจะได้ดีขึ้นกันนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่า อากาศมันบรรยากาศมัน คงดื่มน้ำไม่ลงครับคุณขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โห ดื่มหน่อยเถอะจ้าน้ำดื่มของสาริกาไม่เหม็นนะใส่กลีบมะลิด้วยดูสิจ้าหอมหอม นะ ดื่มเลยนะจ๊ะ
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณ
เอา
โอ้โ
หมดกัน
ขอโทษจ้ะ
ห
ไม่เป็นไร
คือไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหสวัสดิกา
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะจ๊ะ
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษจริงๆนะ
พอดีว่า เหม่อไปหน่อย
โอ้
โอ้โหหกหมดเลย
เฮ้ยมึงดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้น้ำบ้านเราไม่ธรรมดาเว้ย
ทำไมอ่ะ
กรอบได้ด้วยอ่ะ กรอบเป็นน้ำแข็งเลย
จะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่เข้ามาดิ
มะลิ
โอ้โห
แต่ละคนเนี่ย
เศษน้ำ
ไอ้การระวังระวังหน่อย
ขอโทษด้วยครับพอดีว่า เหม่อไปหน่อยเสียดายเนอะน้ำน่าดื่มจะตาย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
หกไปซะหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเดินไปตักใหม่นะครับ
ไม่เป็นไร
รบกวนคุณเปล่าๆดื่มได้ครับมัน
จะดื่มแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
เฮ้ย
ยังพอมีอยู่บ้าง
สกปรกแย่เลย
ไอ้กา
เดี๋ยวไปตักให้ใหม่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรไว้จับมือพระองค์ท่านดิ
โอ้ยเกรงใจเจ้ามาบ้านทั้งทีต้อนรับไม่ดีเลย
มา เหยียบหมาเขาแล้ว
โอ้
เอ้าพี่แตงอ่อน
เดิมดูตามม้ากันเรือเห็นไหมเนี่ยว่าตีนนั่งอยู่ คนนั่งอยู่
นี่ ถูกแล้ว
ช็อตทั้งทีมึง
มันเป็นทางเดินพี่แตงอ่อนจะมานั่งตรงนี้ทำไม
คนบ้าอะไรอำตัวเอง
จับไว้จับมือได้ยังไง
เป็นไงล่ะกูอำตัวเองด้วย
ขอเดชะขออภัยด้วยนี่สาริกาน้องของผมฉันเองกิริยามารยาทจะไม่เหมาะไม่ควรนะพี่ค่ะ
อ๋อ นี่น่ะเหรอน้องสาว
น้องสาว
อืม
พระองค์
แสดงว่าสวยติดแม่เลย
เดินทางมาเหนื่อยเสวยน้ำก่อนดีกว่า น้ำจากธรรมชาติมาจากไหนบ้าง
เล้าเป็ดเล้าไก่เล้าหมูแล้วก็มาลงตุ่มด้วย นี่วันดีคืนดีมีสะเก็ดขี้หมูติดมาด้วยนะ
เอ้า
มันเป็นประโยชน์พี่ค่ะ
วันดีพอดีเลย มันต้องดื่มด้วยใช่ไหม
เออ ใช่ต้องดื่มไงเดี๋ยวจะน่าเกลียด
พอดีเลยเนอะ
แบ่งๆกันคนละอึกสองอึกพี่ค่ะ หน่อย
ไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรกินน้ำลายแล้ว
พี่แตงอ่อนนะ ไม่เป็นไรพี่
แก้กระหายนะ
มาด้วยกัน
อากาศร้อนๆ
อุตส่าห์เหลือเนื้อไว้ให้
เอาไม่เหลือให้กูกินขี้หมูอีกไง
สายตาเนี่ย ขอเดชะในเมื่อพระองค์เสวยน้ำแล้วหายเหนื่อยแล้วก็
ชื่นใจ
เสด็จกลับเมืองเลยดีกว่าพี่ค่ะ
อ้าว รายการเสียงสาร
ตะวันจะตกดินแล้วเดี๋ยวจะเย็น
นี่เพิ่งจะได้นั่งเนี่ยยังไม่ถึง2 นาทีเลยให้เรากลับเมืองแล้ว แหมไวไปหรือเปล่าเพื่อนนี่กำลังว่าจะคุยกับเพื่อนพอดีเลย
พระองค์ จะคุยอะไรพี่คะ
คือจะรบกวนเพื่อนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรากมลสิงห์จะอยู่ต่ออีกสัก3 เดือน
โอ้โห พระองค์อีตอนมานะไม่อยากจะมาเลยพอมาอยู่แป๊บเดียวนี่อยากจะอยู่ถึง3 เดือนเลยเหรอพี่คะ
ชอบบรรยากาศแถวนี้
ไม่ได้ไม่ได้เสด็จพ่อสั่งเอาไว้พระองค์ท่านเนี่ย
น้ำอร่อยน้ำดื่ม อร่อยดี
เดี๋ยวก็หม่อมฉัน ไปถวายถึง ในเมืองหลวงเลยแค่น้ำดื่มแค่นี้เอง
จะลองน้ำไม่เป็นไร
นี่เสด็จพ่อสั่งเอาไว้ว่าถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนถ้าหากไม่กลับวันนี้
แค่ลอดช่องก็เหนื่อยพอแล้วไม่ต้องกองน้ำมาให้เราหรอก
เห็นที่กระหม่อมฉันเนี่ย อร่อยพี่ค่ะ
ช่อง
ถ้าพระองค์ไม่กลับกระหม่อมฉันต้องหัวขาดแน่ๆพี่แตงอ่อนก็มีความผิดติดตัวไปด้วย
นั่นสิโอ้ลืมไปเลยพี่แตงอ่อนเสด็จพ่อมีคำสั่ง ถึงวันที่กลับวันถึงคืนที่กลับคืน
ถูกต้องพี่ค่ะ
ใช่
ตายเราคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสไว้ข้างหน้าเราจะกลับมาหาเพื่อนที่นี่
ยินดีต้อนรับพี่ค่ะวันนี้กลับก่อน
จ้า
อยู่สัก2 ปี
โอ้โหกี่ปีก็ได้แต่วันนี้ต้องกลับเมืองก่อนใช่ไหมพี่ค่ะ
ถ้างั้นเราไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ
กมลสิงห์เดินทาง
ทูลา ดูแล
เดินทาง
เนี่ยทำตัวให้มันดีๆหน่อย
มุ่ง หน้า
ไปแล้วนะ
เข้าสู่เวียงว่างดังใจ ว่า ไม่ช้าทีไปพี่แตงอ่อน
เชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์ท่านเชิญเสด็จกลับเมืองหลวงก่อนเอาไว้ค่อยมาใหม่นะพี่ค่ะ
เจ้า รีบเดินทางพี่เราไปกันเถอะ
เฮ้ย
โอ๊ย
พระองค์
เป็นไรอะเป็นไรอะ
เบาๆ
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรอะ
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
นอนนอน
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเหวี่ยงเป็นลูกข่างเลยนี่
บ้า เป็นอะไรอะเป็นอะไร
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ฮะ อ๋อเป็นโรคอีแอะเป็นโรคอีแอะ
แล้วไงแล้วไง
ออกไปอย่ามามุกออกไป
เฮ้ย
เป็นลมเป็นลม มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เป็นไงเป็นไงเป็นตรงไหน
ออกไปอย่ามามุกออกไปเดี๋ยวเป็นลม
ยังไงเป็นว่ามันยังไง
ไม่ไหวไม่ไหวมาช่วยกันเร็วมาช่วยกัน
ตรงไหนเล่า
ออกไป มึงจะบ้าไงฮะ มึงจะช่วยผมก็รีบช่วยเดี๋ยวก็ตายพอดี
มึงเป็นอะไร
ดูก่อน
โอ๊ย
นี่ไม่ต้องเลยเป็นไรอ่ะ โอ้โหมึงเจ็บ
เฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิกด
ขอเดชะพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้าง
เป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนบอกกระหม่อมฉันเลย
โอ๊ยใครเนี่ย
เอากระหม่อมเขียนสารไง
โอ๊ย
ไม่ถูกคนออกมามามาดูดิ
ไป
อีบันไลไส้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
อีร้อยใจ
ไอ้น้องกู
เมื่อกี้ยังนั่งมองตาเขาอยู่เลย
ไหน
ยุ่งน้องกู
หัวขนาดนี้
แป๊บเดียวขึ้นคอมสลามไปแล้ว
น้องแก้ว
เอาไม่ถูกเส้นไงพวกมึงอ่ะคนป่วยต้องค่อยๆจับค่อยๆลูบค่อยๆคำเขา
ทำอะไร
เป็นไรจ้ามนสิงห์ครับ มนสิงห์เป็นไรจ้า
โอ๊ยช่วยด้วย
จ้าเป็นไรจ้า
ใครเนี่ย
แก้ว
ฮะ
นกแก้วครับผม
โอ๊ยนกแก้วเหรอ
ไปถีบจับใจได้ไงอ่ะ โอ้ เป็นไงบ้างแก้ว
จับใจ
เป็นไง
โอ๊ยสบู่นกแก้วเลย โอ้ยสบู่เหลว
เข้าผิดทางอ่ะนี่สาริกามานี่
จ้า ฉันดูเองนะพี่นะ
โอ้ ขัด
จ้าจ๋า
เร็ว
จ้าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนบอกกับฉันสิ
ใครเนี่ยมือใครอ่ะ
สาริกาเองไหมคะ
ฮะ
สาริกาไหมคะ
เขายังชั่วหน่อย
เออ โอ้โห เอาเฮ้ย มึงล้างนานจังเลย
มึงไม่ตบจ้า
ไม่นะ อะไรเนี่ย
ตบทำไมนะพี่แตงโม โอ้ย ตายค่อยดีขึ้น
พระองค์ท่านมันเป็นยังไงพี่ค่ะอีตอนมายังดีอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เราก็กำลังจะเดินทางกลับเมืองอยู่ดีๆก็ ปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องขึ้นมา
อ้าว
เดินไม่ไหวเลยสงสัยวันนี้เนี่ยคงจะกลับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องรอพักให้หายดีก่อนนะถึงจะเดินทางได้
คือ ถ้ากลับไม่ไหวแล้วถ้าหากพวกไม่กลับวันนี้เนี่ยเสด็จพ่อพระองค์จะว่ายังไงนะพี่ค่ะ
โอ้ยก็ให้เจ้าเขาอยู่ไปก่อนเขาไม่สบายเนี่ย
แต่คำสั่งของพระองค์ท่านเนี่ย
มึงมาแรงน้ำใจ
ถ้าเสด็จพ่อรู้นะก็คงจะไม่ว่าอะไรนะ ยังไงก็ ดูแล้วนะคงต้องพักที่นี่ก่อน
ไอ้เจ้าอยู่นี่ก่อน
พระองค์เดินไม่ไหวแน่เดี๋ยวพี่ค่ะ
ไม่ไหวเลย
เอ้าไม่เป็นไร งั้นพักที่บ้านผมใช้ก่อนคืนนี้
พี่
นอนที่นี่ก่อน
ให้นอนที่นี่เลย
ก็ใช่ไงพระองค์เดินไม่ไหวจะกลับยังไงแล้วพี่ค่ะ
แต่ก่อนเดี๋ยวได้นอนที่นี่แล้วพี่
เอา นี่หายแล้วเหรอพี่ค่ะ
อย่าทักสิ
อย่าทักอีกทักจะเป็นอีก
โอ้โลกนี้ทักไม่ได้เลย
เออทักไม่ได้ แล้วจะแบ่งกันนอนยังไงล่ะพวกผู้หญิงพวกผู้ชายอ่ะ
เอาแบบนี้ สาลิคือเดี๋ยวก็บอกฉันจะเข้าป่าไปหาว่านยาไม้พระองค์เสวย
โอ๊ย
ส่วนผู้ชายกับผู้หญิงแยกกันนอนอยู่แล้ว
จะแยกกันนอนทำไมอ่ะ
สี่คนนอนตรงนี้เดี๋ยวให้นกแก้วปลุกกลางมุ้งให้นอนเลย
แล้วพวกผู้หญิงอ่ะ
กลางบ้านเลยเอ้าผู้หญิงก็ต้องนอนอีกที่หนึ่งจะรวมได้ยังไงเล่า
ก็ล้วงมั่วแม่งทั้งคืนไปเลย
นี่ไง มึงเนี่ยมันนิสัยชอบรวมกันตลอด
น้องกู
สาริกา
ว่าไงจ๊ะ
นกกระจิบนกกระปูดไปนอนห้องพี่นะ
ได้จ้ะ
ถ้าหากพี่ไม่มาเคาะประตูเรียกอย่าเปิดประตูนะเดี๋ยวพี่กลับมา
ได้จ้ะพี่
ไปนอน
ไปแล้วนะ
ตะวันจะตกดินแล้วอยู่ทำไมเล่า
จ้ะ
อาบน้ำท่านอนได้แล้ว
ไม่ต้องร้อนก่อนนะ
มึงยังไงเนี่ยฮะ
เปิดหน้าต่างไว้
ส่วนกระหม่อมฉันจะเข้าป่าจะรีบไปรีบกลับ พระองค์ท่านก็อดทนหน่อยนะพี่ค่ะ
ขอบใจมากนะ
คุยกับใครเนี่ย
เสียงสาร
คุยกับหม่อมฉันมองตามองอะไรนะพระองค์
รีบไปไม่ต้องรีบกลับ
กระหม่อมจะรีบไปรีบกลับน้องแก้ว
ไม่ต้องรีบกลับ
ไม่รีบพระองค์ท่านก็ปวดท้องตายเลยสิ
ให้หายาดีๆเลยที่ดีที่สุดแต่ค่อยๆหา
ได้ไหมค่ะ
ไป
นะ
ก็ออกไปก่อน มานี่
มา
เรามีน้องสาวผู้หญิงนะ
ดู
มันดูไม่ดีดูผู้ชายมานอนบ้าน
เอาไง
มีโอกาสดีแล้วพี่
ดูแลพระองค์ท่านให้ดีไอ้สองตัวนี้ด้วย
ได้ ไม่ต้องห่วง
ฉันจะเข้าป่าไปหาว่านยานะ3 ชั่วโมงไม่เกินเดี๋ยวจะกลับมา
นี่มา
อยู่นี่นะก็
ไม่ต้องห่วงหรอกกูใครกูโตแล้วนะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับสาริกาหัวแตก
เอาตีนมึงมาลูบหน้ากูเลย
กูลูกก่อนได้ไหม
ไม่ กูพี่มึง
พี่ครับผมขอโทษดูนะ
ไป ไปเลย
โอ้โหสั่งครับพี่
ไปดูร้านละช่องด้วย ไอ้กะทิบูดเอามาขาย ไป นอนแล้ว
นอน
พี่ไม่ได้ไปเหรอ พี่นกแก้ว
นอนรวมนี่เหรอ
นอนไม่ไปเดี๋ยวนอนเฝ้านี่ไง